ปัจจุบันนี้คืออากาศสาวแห้งเนาะปุปเปกับไอแทกกำลังจะไปตลาดเพราะว่าวันนี้ปุปเปจะโซ่สีมือของการเป็นแม่สีเฮือนมือทำอิฐเราบ่เคยเข้างันคัวเลยแต่วันนี้เขาจะมาลองเขาต้องเริมเป็นแม่สีเฮือนแล้วต้องเริมเฮ็ดกินให้เป็นเนาะต้องเริ่มเข้าครั่วเดี๋ยววันนี้ไปเบิ่งกันว่าปุเปเช็ดเมนูใดเดี๋ยวไปตลาดกันท,ทุกคนตอนนี้เข้ามอตลาดแล้วเนาะ จันทาวรุรีตลาดพ่นพ่นสาว,ว่างตลาดพ่นสาว,ว่างเนาะเดี๋ยวเป๊ซี่ลงไปเอทไทยรถเด้อสิกินอย่างบ่อยากกินขนมกินอย่างบ่ก,กินลูกซีนทาวลูกซีนไปเดี๋ยวเขาลงไปกันเลยเอทไทยรถเด้บอบ่ได้หลายดเดป๊ซี่เองลงน้อยไป, <laughs> น,ยไปนี่คือให้ค่าลงตลาดเนาะ<อ>พันหนึ่งกับสองพันนี่นี่คือแบบงบของการลงตลาดมือนี้เนาะ ใช่ร <laughs> ุดเลยเดีย๋ยวลงไปตลาดก,กันเลยเบอร์เขาพิ่ไปซื้ออย่างตัดซ้ำต้นเก่งไงเขาสามครึ่งครึ่งแบบนี้ตัดทๆๆๆๆดี่บอกโดยอีกบานหนึ่งดยอเมันใหญ่และมันแทนยา กับพักหอมป้อมสามาัรถทุกคนนี้เขาซื้อเครื่องแล้วแล้วเนาะครบเครื่องแล้วมีน้ำนำ้ำลูกซินอไอเปเปอให้กินเนาะเดี๋ยวไอกินลูกซินและไอสีโบหิวข้าวโบหิวข้าวแล้วสิกินรส้าติมือเปบปแซบถ้าอิ่มแล้วสิร์แซบนี่เข้าได้มาแล้วได้กระดูกหมูได้เครื่องในใกล้ได้พักกาซอมกับพักหอมป้อมนี่ได้นํำกระเจี๊ยบแผมมานํำสซลูซินขอแท็กโบซื้อให้เนาะ ฝึกเป็นแม่สีเฮือนเนาะเพราะว่าเขาแต่งงานไม่ครอบครัวแล้วเขาต้องพบเครื่องทั้งงามทั้งเก่งเฮ็ดกินก็นต้องแซบแบบเสน่ห์ไปจงหวะเองประมาณนี้เ <c oughs> มืองดูหน้าด้วยก็ว่าไอ้เรเคยอยากกินเม่เ <c> ป <oughs> ไอ้เรเคยอยากกินเลยเย็ดเย็ดให้เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่ากลับบ้านแล้วเขาจะลงมือเฮ็ดเมนูอยางให้กินอันนี้แม่ตลาดยังไง เบิ่งความพยายามเนาะบยอมซื้อลูกซีนให้เมื่อกี้นี่ลไล่มาตลาดที่สองเลยเราไปซื้อให้ซื้อลูกซีนทุกคนตอนนี้เขาเรียกเครื่องรบวเนอะขึ้นรถนะกลับบ้านกันเจะกำลังฮิดทางอยู่ รอชิดองมาได้สวยเอ้ามาเห็ดแก่งจืดที่กินจะลืมคต้องูมากกงจืดบอกจืดสมืก็แข่งเลเป็นมีเคล็ดลับเลยปต้องต้มหมูก่อนเพราะนนานสุดที่สุดแล้วเป็ค่ยมาสมพักมันจึงไวเห็นบอเขากินหมูสำหนเอาไปต้องล้างหมูกับเอืือหมูก่อนละไปต้ม บ้านไอซ์จะใส่ใเกลือพริไทยเกลือพริกไทยบบกี้เป็นนัวเป็นบ่อันนี้เกลือหรือน้ยงตาลเป็นงัวอันไนนะนี่เป็นงนะัวป่ะอืมเป็นงัวอย่างเาม็ดน้อยแทะเอาซิมไปเลยเจสซิมดูอออ <laughs> อันนี้เป็นเกลือเกลือพริกไทยมีขนมไอซไดแล้วนะ เกลือริกไทยน้ำปลาสีบุกเค็มเบาใช่ไหมหนึ่งซะเกลกับริกไทยกับน,นี่คนอเนยไบอมอันนี้ขนอเป็จะเซียขนอไปโปรโมทรสซัดไปจันนไ,ปปมมไจหนไปขอซิมเป็นแม่ว่าอันนี้เป็นขนอเวียดเป็นจังไหนมารสซัดขนอเวียดมีบ้า กมาคลุกคลุกคลุกขอแต่ว่ากินได้แต่ขอได้เสร็จืมใส่น้ำฮ้อนพอ,อดีเลยข้อต้มน้ำไปเพื่อให้น้ำพดเขาก็ได้มักหมูไปน้ำนี่เดี๋ยวคนไฟลงราเย้แ,ยแกงเราต้มน้ำเสร็จ ไอ้มีเมล์เพย์บนไปไ่ายแน่นอนอยู่เป็นตรงน้ำเปลืคกเข้าไหนเข้าเบียดนี่น้ำเดือดเราทุกคนตอนนี้เหาหอยเวลาเอาหมูลงแล้วอุดอ๊ดอุ๊ดอุดอ๊ดอุ้ยเดี๋ยวบอกเมล์จะเห็นแค่ครัวเปลือก <c oughs> <c oughs> บ้าเดี๋ยวเล่นบ่ ถ้าหมูสุกแล้วค่อยเอาพักลงเดี๋ยวถ้าหมูสุกแล้วเราชิมน,น้ำก่อนถ้าน้ำแซ่บแล้วค่อยเอาพักลงพเพราะเพักมื่จึงโบเล็วทุกคนผู้เป็นจะมาเตรียมเมนูข้อเครื่องในใกล้ให้แม่แ่กินนี่เมย์มอกว่าให้เอาตัวเขียวๆเพราะว่ามันเย็นให้ขมไอ้แมนกินไก่ไก่บวชผิดไทย ต้องให้โอกาสไปเฮียนแน่ไ่ตั้งเฮ็ดบ่เป็นเด้อวแ้มันถอยขึ้นเป็นน้ำไอตัวนี้ก็ได้สองตัวน,นี่ีอนนซอลไปกับน้ำมันหอยให้เข้าไปขึ้นได้เอ้ยได้แหละไม่ต้องกะลายเลยเปลือกนะจ้ะหอมบ้า นีง่ายๆมินูนี้เนาะเอ,อื้อเราจะไปทอดด้วยซิกลัวสำหรับแม่นะเข็ดเก่งต่อนี่มักไว้ล้างมกันต้องผู้ไข่โอไ,ไว้ยใส่ตอนน้อยหมดเคี้ยมเคี้ยมันจ,จับล่างว่ามันมาจับเสือไอ้นะ เซฟกระทะเหล็กมาไปนั่งไข่เข่ไว้อันที่ชคอยมายช่ยลงอย่างรเนะเยิเค็ดลับของการใหดอาหารให้เซฟไปทุกคนเด้อเิเคล็ดลับของการให้โมกินใหเซฟคือใส่เขาใจลงไป เตรียมตัวซิมรสชาติสีมือตัวเองแล้วทุกคนไปว่ามันต้องแซ่บแห้งหลาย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 เลยลอาหารสีมือบุกเปวันนี้เนาะบอกเลยว่าหอมเยอะจะสุดเลยนี่เมนูแกงจืดนี่คือควาื่องในไกลและนี่คือเมนูสุดหินเนาะยากที่สุดก็คือทอดลูกซีนเนาะเพ็ดไหมไปข้างละข้างเลย <c oughs> มันคือแผนการมนาะไอ้มาซิมรสชาติได้แล้วไอ้ต้องซิมไหนเป็นคนให้คะแนนเป มาในี่้วข้าในใกล้รสชาติแบบว่าผ่านบอเอาความจริงเคมโมเอ <c oughs> ฮอยร์แค่หน้าตั้งซันเคมเเ็มไปไทยน้อยหนึ่งชน้ทสิปปบู๋เม, <c oughs> <c oughs> มนูยาที่สุดจนใหม่เลย <c oughs> <c oughs> ไปถามในสามเมนูนีม้มักเมนูเลยที่สุด ไอ้เทอมาขคกใกล้ใกล้ว่ะถาแท้เดี๋ยวจะเ,เ,เชื่อต่อไปวิสัญญาไปแชร์เมนูเลยนะดีเห็ดเมนูแชร์ให้ไอายกินเลยจุติดใจสีมืเมอเป๊ะเวียนไปกินข้าวนอกบ้านเลย <laughs> ตอนนี้กินแต่ข้าวไปก่อนโอเคทุกคนบ๊ายบายก็จะจากไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ซ่องปูปี station ในเดอ้อเพื่อที่หน้า,นาเขาจะได้มาพบกันอีกเนาะบาย